ได้เป็นสะพานบุญให้กับพลายชัยมงคลนะครับ ด้วยค่าเสานะครับนี่ราคาค่าเสา 3,500 คะแนน
ครับขอบพระคุณมากๆนะครับอาริกาโตกุไซมัสึ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพัง คำหมื่นนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ บ้านพังคันเงินโครงการสร้างบ้านของพลายชัยมงคลนะครับ วันนี้เราก็จะมาเป็นสะพานบุญอีกหนึ่งวันนะครับ ผมมามอบคะแนน ช่วยค่าเสานะครับ ผมที่ มีคุณแม่นะครับ จองเสาเข้ามานะครับ ผมก็เลยจะมาเป็นสะพานบุญมามอบคะแนนให้กับพรสวรรค์บ้านพลายชัยมงคลนะครับ เสาหนึ่งต้นนะครับ เสาหนึ่งต้น 3,500 คะแนนนะครับ เดี๋ยวรอพรสวรรค์นะครับ รอพรสวรรค์สักครู่หนึ่งจะให้พรสวรรค์มารับคะแนนนะครับ ครับ พรสวรรค์นะครับ อันนี้ก็เป็นคะแนนนะครับ ค่าเสา 3,500 คะแนนนะครับ ผมจากคุณแม่ ฮาชิโมโตะ ทาสึนะและนาริตะ ยูเนสโกนะครับ ผม 3,500 คะแนนนะครับนี่นะครับ 3,500 คะแนน อันนี้คะแนน ครับผม นี่นะครับ ก็ได้เป็นสะพานบุญให้กับพลายชัยมงคลนะครับ ด้วยค่าเสานะครับนี่ราคาค่าเสา 3,500 คะแนนนะครับ ผมก็ผ่านมาโดยคุณป้าทิพย์นะครับ ผมก็ต้องขอบคุณป้าทิพย์ด้วยนะครับที่เป็นสะพานบุญให้กับน้องช้างทุกเชือกเลยนะครับ แล้วเรามอบให้พรสวรรค์แล้วให้พรสวรรค์กล่าวขอบคุณนะครับผม
ครับขอบคุณมากๆนะครับ
อวยพรให้ FC นะครับ
FC ท่านนะครับผมที่มีจิตใจนะครับผมอยากจะร่วม สร้างบ้านให้กับพี่ชัยมงคลนะครับผมมาช่วยเสาหนึ่งต้นนะครับผมก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆสำหรับน้ำใจของแม่ๆนะครับผมก็ขอให้การงานการเงินของคุณแม่นะครับผมในวันนี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมเจริญมั่งคั่งมากมีนะครับผม มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับผมปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยนะครับคุณแม่นะครับผม
มอบนะครับ นี่นะครับ รายชื่อนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมขอบคุณป้าทิพย์ด้วยนะครับ ที่เป็นสะพานบุญนะครับ ให้กับคุณแม่ ฮาชิโมโตะ ทาสึนะนะครับ แล้วก็ นาริตะยูเนสโกนะครับ ผม ค่าเสาช่วยบ้านพลายชัยมงคลนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับอาริกาโตะโกไซมัสึ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครับคอนสวรรค์ครับผมตอน
ครับผม
นี้นะครับ ยอดที่เราได้ให้ มีคนจับจองเสามานี่ก็ครบ
ครบ ทุกเสาแล้ว
ครับครบทุกเสาแล้วที่ค้างหรือว่าตกค้างก็มาหมดทุกต้นแล้ว
ใช่ครับผม
ครับได้ครบแล้ว แล้วก็โครงการสร้างบ้านไปถึงไหนแล้วครับตอนนี้
โครงการสร้างบ้านก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเท footing ใส่ตอม่อ
ครับ
ที่จัดเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้ว
ครับต่อไปก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นการยกเสา
พรุ่งนี้ยกเสา
ครับ
พรุ่งนี้ยกเสานะครับ
ยกเสาเอาเรื่องเอาใจ
ครับเรื่องเหล็กอะไรก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
ครับผมก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว
เตรียมพร้อมหมดแล้วก็รอยกพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ครับ แล้วก็ขาดคะแนนอีกเยอะหรือเปล่า
ก็ ค่อนข้างจะตอนนี้ก็เรามาค่อนข้างที่จะถึงครึ่งทาง
ครึ่งทางเลย ครับตอนนี้ โครงการสร้างบ้านพลายชัยมงคลมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับผมทุกท่านทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ยังเหลือ อีกเยอะนะครับผมเหลืออีกเยอะนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ
เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าของมันขึ้นราคาเยอะเลยครับ
ของขึ้นราคานะครับ
เหล็กไม่ว่าจะเป็นเหล็กอะไรก็ขึ้นราคาเยอะเลย
คะแนนที่เราตั้งไว้ก็ไม่พอนะครับ
อาจ จะคลาดเคลื่อนได้นะครับ
ครับอาจจะเคลื่อนได้วันนี้ได้ไปซื้อเหล็ก กี่
ได้ซื้อเหล็กมา6 ต้นครับ
ซื้อเสาหกต้น
มา2 ต้นครับแล้วก็
<coughs> อย่างอื่นได้ซื้อไหมครับ
มีเหล็กไอ้ส่วนที่เพิ่มเติมมาก็10 เส้น
เหล็ก10 เส้น แล้วอะไรอีกหรือครับไม่มีอะไรอีกเหรอ
ก็มี ส่วนที่เหลือเพิ่มเติมก็เป็นพวกปูนพวกเหล็กที่ยังขาด
อ๋อ ครับที่ซื้อมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับก็ ครับผมก็ซื้อมา
พวกนี้ก็อาจจะได้มีค่าซีแพคด้วย
ใช่ครับมีซีแพคมาด้วยครับ
มีซีแพคด้วยนะครับก็
มาเทปูนวันนี้นะครับผม
คือเอารากฐานแล้วก็ยกเสาเอาเรื่องเอาใจก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่อง เหล็ก ขึ้นโครงหลังคายัง
เรา ก็ค่อยจะว่ากันทีหลัง
ครับเอาไปทีละขั้นตอนนะครับ
ที่ขั้นตอนต่อไป
ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ฝากทุกท่านทุกคนนะครับผมเข้ามาเป็นกำลังใจทุกๆวันนะครับ ไลฟ์สดผลไม้ในเวลา 18 นาฬิกานะครับ 18 นาฬิกาของทุกวันถ้าฝนไม่ตกฟ้าไม่ร้องนะครับก็จะมีทุกๆวันนะครับ วันนี้เราผมเองก็ได้มาเป็นสะพานบุญนะครับมอบ คะแนนที่ แม่ FC ได้จับจองเสามานะครับผมของคุณแม่ทัศนะอาชิโมโตะนะครับ ได้มอบให้กับควันสวรรค์ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับขอให้แม่ๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับผม
อย่าเจ็บอย่าจนนะครับได้ร่วมสร้างบ้านให้กับพลายชัยมงคลขอให้ท่านได้เจริญรุ่งเรืองนะครับการงานการเงิน น้องช้างก็ อาการเป็นยังไงน้องช้าง
อาการก็ดีขึ้นตามระดับเรื่อย
แผล
แผลก็
ยังไงแผล
ส่วนแผลนี่ของมาเชียงคนหมอจะไม่เย็บแผลให้
แต่คนนี้ไม่ได้เย็บ
ไม่เย็บแผลครับหมอจะไม่ตกแต่งแผล
ไม่จะตกแต่งแผล
จะตกแต่งเฉพาะพายมงคลน้อย
มงคลว่าจะตกแต่งแผลบ่
ตกแต่งแผลนะครับผมวันที่17
17จะตกแต่งแผล โอ้น้องก็คงต้องเจ็บแน่เลย ต้องเจ็บ
อาจจะมีการวางยาด้วย
วางยาซึมวางยาสลบ
วางยาซึมวางยาสลบเหมือนคนเรา
ครับเหมือนคนนะครับเพราะว่าช้างไม่นิ่งนะครับ อาการชัยมงคลนี้เป็นยังไงอาการแผ
อาการแผล
ล ลึกแค่ไหนตื้นแค่ไหนแล้ว ดีขึ้นไหม
ก็ดีตื้นขึ้นมาเยอะเลย
อ๋อตื้นขึ้นมาเยอะ
ดีขึ้นมาเยอะหน่อย
แต่ว่าปากแผลยังกว้างอยู่
กลับไปยังกว้างกว่า
เพราะว่าเปิดปากแผลให้กว้างไว้นะครับ
ได้ครับ
ให้ข้างใน
ดีขึ้นมา
ลึก ดีขึ้นมานะครับตื้นขึ้นมา
ถ้าแผลเราปิดก่อนนี้มันจะไม่ดี
อ๋อมันจะไม่ดีเนาะ
จะเกิดอาการอักเสบ
แล้วมีทาบทามว่าจะได้ออกเร็วออกช้าแค่ไหนครับ
ยังเลยครับผมอันนี้คุณหมอ
ยังไม่มีเวลาเลย
คุณหมอยังไม่ได้การันตีให้เลยยังไม่ได้บอกเวลา
ยังไม่มีเวลา แสดงว่า
เพราะอะไรคุณโต้งคือเรื่องอย่างนี้ครับที่คุณหมอสาเหตุที่คุณหมอยังไม่อยากจะให้ออกมา
อาจ
ก็เนื่องจากว่ามาอยู่บ้านแล้วออกมาอยู่บ้านแล้ว มันจะเป็นพื้นดิน
พื้นดิน เป็นฝนเป็นโคลน
เป็นฝนเป็นโคลน
ครับ
แล้วก็ฝนตกมาน้องชายจะเล่นโคลนเล่นดิน
ครับ
จะทำให้แผลเนี่ยอักเสบติดเชื้อแผลจะไม่แห้งพูดง่าย
อ๋อ ครับ
ไม่เหมือนที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลจะเป็นปูนนะเป็นปูน
ครับเป็นปูนทำความสะอาดง่ายล้างแผลง่าย
ทำความสะอาดง่าย
ครับ
ครับ นี่ก็คุณหมอห่วงเรื่องกลัวติดเชื้อนี่ก็
อ๋อครับ
ที่ยังจะสาเหตุที่ยังจะไม่ให้ออกมาง่าย
ครับ
ก็จะให้ พูดถึงว่าเกือบ 90% เลยแหละ
ครับ
ของคุณหมอที่มั่นใจไว้
ครับขอให้หายเร็วๆนะครับผมตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ เราก็ขายผลไม้กันอยู่
ตอนนี้เราก็เปิดร้านนะครับผมเปิดร้านผลไม้ออนไลน์นะครับผมยังรอคะแนนจากแม่ๆอยู่นะครับ
ครับเปิดร้านกันอยู่นะครับผม ครับนี่ก็ทีมงานของเรานะครับ เปิดร้านอยู่นะครับฝนก็จะตกนะครับ
ฝนก็จะตกด้วยวันนี้ครับฟ้าแลบฟ้าร้อง
ครับนี่ก็ นี่ครับมีน้องช้างสองเชือกนะครับ
สองเชือกนะครับวันนี้มีแม่ขันกับ น้องเมกกี้นะครับผม
ครับ
สองเชือก
ก็ เป็นการขายผลไม้เพื่อสร้างบ้านพลายชัยมงคลเก็บสะสมคะแนนเพื่อจะให้ครบนะครับเพื่อจะให้ครบ มีอะไร พูดถึง FC มีอะไรอยากให้ FC ช่วยเหลือก็ ผ่านช่องทางคำหมื่นได้เลยนะครับคอนสวรรค์
ครับผมได้ครับผมก็ต้องฝากช่องฟังคำหมื่นนะครับผมถ้าแม่ๆที่สะดวกนะครับผม อยากจะ ร่วมด้วยนะครับอยากจะมีส่วนร่วมในการสร้างบ้านนะครับผมถ้าสะดวกช่องกวนต้งก็ยินดีนะครับผมให้กวนต้งเป็นสะพานให้นะครับขอบพระคุณนะครับผม หรือที่จะสะดวกที่บัญชีของผมก็ เรียนเชิญได้นะครับผมแล้วแต่ความสะดวกของแม่ๆนะครับผม
ครับ ครับผม
เรายินดีทุกๆช่องทาง
นะครับมีทุกๆช่องทางแล้วก็
นะครับผม ในการช่วยเหลือของแม่ๆทุกๆท่าน
อยากจะอุดหนุนผลไม้ก็เรียนเชิญได้นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ในทุกๆวันช่องพลายชัยมงคล
ใช่ครับทุกวัน
เวลา 18 นาฬิกา
11 นาฬิกาทุกวัน
ทุกวันนะครับ
ครับผม
ก็จะเจอไลฟ์ผลไม้ได้นะครับผมก็ฝากทุกท่านทุกคนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจให้กับพลายชัยมงคลและก็ครอบครัวพลายชัยมงคลนะครับเพื่อจะ สร้างบ้านนะครับวันนี้ได้เป็นสะพานบุญทำหน้าที่สะพานบุญเรียบร้อยแล้วนะครับก็มอบคะแนนเรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับ
ครับ
ค่ำคืนนี้เราทุกคนทั้งสองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผม
ครับขอบพระคุณมากๆนะครับอาริกาโตกุไซมัสึครับ